มีคนพูด บอกว่าต้องตามหาความจริงให้ได้พูดอย่างเท่เลยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน บอกว่าต้องตามล่าหาความจริงให้ได้ต้องหาต้นตอให้ได้ท่านรัฐมนตรีก็รับลูกทันทีบอกว่าตั้งคณะกรรมการต้องสืบหาข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวันแต่ที่ผมพยายามจะสื่อสารวันนี้เพราะว่าไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีต้นตอสาเหตุและไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นไปยังไงถึงมาระบาดในบ่อชาวบ้านได้ ผมก็เลยถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ามีผู้รับอนุญาตเพียงรายเดียว มีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และสุดท้ายการนำเข้าเขาก็บอกว่าเขาทำตามเงื่อนไขส่วนหน่วยงานที่บอกว่าต้องกำกับดูแลเขาก็บอกว่าไม่ได้รับตามเงื่อนไขนั้นในห้องประชุมอนุกรรมาธิการชาวบ้านมานั่งฟังฟังแล้วก็อเนจอนาจใจกดไมค์พูดบอกอนุกรรมาธิการเนี่ยเป็นเสือกระดาษหรือเปล่าทำอะไรไม่ได้เลย ผมก็คับแค้นอย่างมากว่าเอ๊ะปัญหาของพี่น้องประชาชนมันจะแก้ยังไงสมุทรสาครจังหวัดเดียว วันเดียวระยะเวลาเดียวปาไปเป็นแสนกิโลแล้วครับจนถึงวันนี้เนี่ยห้าแสนกิโล ครับขอบคุณครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากพี่น้องชาวบางบอนบางขุนเทียนครับ ในส่วนของญัตติที่ผมได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนั้นแล้วก็มีการแก้ไขก็คือแก้ไขถ้อยคำที่ว่าจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดก็จะเปลี่ยนเป็นการขอให้สภาผู้แทนราษฎรส่งข้อเสนอในการแก้ไขการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับที่ประชุมไม่ติดขัดนะครับอันนี้เป็นไปตามข้อบังคับข้อที่หกสิบเอ็ดครับ ครับขอบคุณครับเชิญท่านณชา
ครับเนื่องจากว่าผมใช้ หลายวิธีการ หลายเวทีหลายรูปแบบ หลายกลยุทธ์มาก ในการที่จะนำเสนอ เรื่องของปัญหาเหล่านี้ ผมเองได้รับเรื่องจากพี่น้องประชาชน เกษตรกร แขวงแสมดำเขต บางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ในห้วงเวลาประมาณเดือนสิงหากันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในขณะนั้นผมเพิ่งทำเรื่องของหอยแครงนอกน้ำจืดแล้วก็ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือให้กับเกษตรกรรายละ ห้าหมื่น บาทไปแล้ว เมื่อสำเร็จผมก็คิดว่าได้แบ่งเบาภาระความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ก็ได้ไปเยี่ยมเยียนที่บ่อ หลังจากนั้น ก็เห็นปลาอยู่ชุกชุมมากในบ่อก็เลยแซวเกษตรกรไปว่าโอ้โห บ่อพี่อุดมสมบูรณ์มากในบ่อปลาเต็มเลย และผมก็โดนต่อว่าอย่างรุนแรงบอกท่านสสท่านพูดอย่างนั้นไม่ได้เกษตรกรชาวบางขุนเทียนได้รับผลกระทบจากปลาสายพันธุ์นี้กำลังรุกรานท่านมาบอกว่าอุดมสมบูรณ์ได้อย่างไรบ่อผมเลี้ยงกุ้ง ถ้ามีปลาในบ่อนั่นหมายความว่ากุ้งผมไม่เหลือแล้ว และเขาก็ได้เริ่มต้นในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้กับผม ผมเองได้ศึกษาเรื่องราวเนื่องจากว่าโดนพี่น้องประชาชน ต่อว่ามายอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับตั้งแต่วันนั้นผมศึกษาเรื่องนี้แล้วก็นำเข้าสู่การตั้งกระทู้ ซึ่งเป็นกระทู้ทั่วไป ถามท่านรัฐมนตรีในขณะนั้นเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และหลังจากนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างดีและดีมาก ในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ โดยท่านรัฐมนตรีได้ตั้งรัฐมนตรีช่วยอรรถกรศิริลัทธยากรเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้และท่านก็เรียกว่าใส่ใจและสนใจลงพื้นที่ร่วมกับผมในหลายเวที นี่คือที่ไปที่มาของการเริ่มต้น ต่อมาครับ ผมเองเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาได้มีการตั้งกระทู้ถามสดอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า มันติดขัดปัญหาหลายๆอย่าง ที่พี่น้องประชาชนบอกว่ามันยังไม่มีทิศทางในการแก้ไขปัญหา ท่านรัฐมนตรีก็ได้มาตอบในเวทีแห่งนี้และหลังจากการตอบก็ได้ไปตั้งคณะกรรมการในการประชุมร่วมกันก็หาทางออกกันอีกครั้ง แน่นอนครับ ในขณะที่ผมตั้งกระทู้ถามครั้งแรกระบาดอยู่ประมาณสิบสองจังหวัด ในขณะที่ผมตั้งกระทู้ถามครั้งที่สองระบาดอยู่ประมาณสิบสี่จังหวัด ในขณะที่ผมไปประชุมร่วมกับท่านรัฐมนตรีระบาดอยู่สิบหกจังหวัดและในวินาทีนี้ที่ผมกำลังนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรที่ขออภิปรายร่วมในญัตติด่วนครั้งนี้มันระบาดไปสิบเจ็ดจังหวัดแล้วท่านประธาน ความตั้งใจของผมไม่มีอะไรมากเลย อยากให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร็ว วันนี้ ผมได้รับการประสานว่าจะมีการนำญัตตินี้เข้า ผมเองได้ยินเสียงสะท้อนจากเพื่อนสมาชิกหลายๆคน เดินผ่านกันก็สอบถามว่าเฮ้ย ปลานี่อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไง พี่น้องประชาชนที่บ้านบอกว่าจะเอาไปทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด ผมเองก็มีความตั้งใจ ก็เลยโทรบอกชาวบ้านบอกช่วยจับมาสักยี่สิบโลได้ไหม เช้านี้ทอดมาเสร็จสรรพเรียบร้อย เอามาให้เพื่อนสสทานในห้องอาหาร และผมก็อยากจะสอบถามเพื่อนสสในแต่ละคนว่าท่านทานแล้วรสชาติเป็นอย่างไรอร่อยหรือไม่อร่อยชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีแค่นั้นเองท่านประธาน ก็นำปลาเข้าไปที่ห้องอาหาร ท่านรองพิเชษก็ส่งตัวแทนไปบอกว่าผมไม่สามารถสอบถามและก็ถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละเขตของท่านได้ผมบอกเอ๊ะเพราะอะไร และผมนำปลามายี่สิบโล เขาก็บอกว่าไม่ให้ผู้ช่วยผมเข้า ผมบอกว่าขอช่วยให้ช่วยยกเข้าไปได้ไหมเขาบอกให้เอาออกไปเลยผมบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมเพียงต้องการให้เพื่อนสมาชิกได้ชิมแค่นั้นเองนี่คือความติดใจติดขัดของผมเมื่อเช้าวันนี้ ต่อมาได้รับเสียงแว่วๆว่าไม่อยากให้มีการเสนอยติ ผมก็บอกว่าไม่ได้ ไม่เสนอยติวันนี้ไม่ได้ ปลาหมอคางดำมันระบาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวินาทีถ้าไม่เสนอวันนี้รัฐบาลคางเหลืองแน่นอน ผมจึงบอกว่าถ้าไม่ได้เสนอยติวันนี้ผมไม่ยอม จึงเป็นที่มาในการนำเสนอก็ต้องขอขอบคุณว่าสุดท้าย ก็มีการยอมกันและก็ได้มีการนำเสนอ ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านประธานเห็นภาพชัดๆอย่างนี้ว่า ในสังคมเรามีการวิพากษ์วิจารณ์กัน เรื่องของกลุ่มทุนใหญ่บ้างละเรื่องของการนำเข้าผิดกฎหมายบ้างละแล้วสุดท้ายมันเป็นผลกระทบเป็นวงกว้างกับพี่น้องประชาชน ถ้ารัฐบาลที่แล้ว ในห่วงเวลาที่ผ่านมาเราปฏิเสธไม่ได้เรื่องที่โด่งดังที่สุดเรื่องหมูเถื่อน หมูเถื่อนระบาดไปวงกว้างมากท่านประธาน และสุดท้ายจุดจบเป็นยังไงผมไม่ลงรายละเอียด เดี๋ยวมันจะเป็นคนละเรื่องแต่ที่ผมพยายามจะสื่อสารวันนี้เพราะว่าไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีต้นตอสาเหตุและไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นไปยังไงถึงมาระบาดในบ่อชาวบ้านได้ ผมก็เลยถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ามีผู้รับอนุญาตเพียงรายเดียว มีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และสุดท้ายการนำเข้าเขาก็บอกว่าเขาทำตามเงื่อนไขส่วนหน่วยงานที่บอกว่าต้องกำกับดูแลเขาก็บอกว่าไม่ได้รับตามเงื่อนไขนั้น ก็ไม่ตรงกัน ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการตั้งอนุกรรมาธิการในการศึกษาหาข้อมูลรายละเอียดเรื่องนี้ ก็ใช้เวทีอนุอย่างเต็มประสิทธิภาพ ใช้ทุกสรรพกำลังเท่าที่มีในฝ่ายนิติบัญญัติ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกรมประมงหรือหน่วยงานต่างๆ ก็ได้รับข้อมูล เชิญบริษัทเอกชน เชิญไปแล้วสองครั้งเมื่อเช้านี้เชิญอีกครั้งก็มีการตอบคำถามมาแต่ไม่ได้เข้าร่วมแน่นอนท่านประธานฝ่ายนิติบัญญัติทำได้เพียงขอความร่วมมือ ส่วนเขาจะให้ความร่วมมือหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจเขาเราทำได้แค่นี้ เมื่อวานมีพรบคำสั่งเรียกเข้าเพื่อนสมาชิกท่านทิศรัตน์เลาหะพลก็ได้ยกตัวอย่างมาแล้วว่าเราถูกปรามาสจากพี่น้องประชาชนเวลาจะแก้ไขปัญหาและเชิญหน่วยงานใดก็ไม่มาว่าเป็นเสือกระดาษ ในห้องประชุมอนุกรรมาธิการชาวบ้านมานั่งฟังฟังแล้วก็อเนจอนาจใจกดไมค์พูดบอกอนุกรรมาธิการเนี่ยเป็นเสือกระดาษหรือเปล่าทำอะไรไม่ได้เลยผมก็คับแค้นอย่างมากว่าเอ๊ะปัญหาของพี่น้องประชาชนมันจะแก้ยังไง เพราะฉะนั้น วันนี้ ในเมื่อหาต้นตอไม่ได้วันก่อนท่านนายกรัฐมนตรีแถลงอยู่บนบันไดทำเนียบบอกเรื่องนี้ต้องหาต้นตอสาเหตุให้ได้ ต้องแก้ปัญหาให้เร็ว นี่ผ่านมากี่วันแล้วครับ มาถึงวันนี้ต้นตอสาเหตุท่านดำเนินการยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ เราได้ข้อสรุปจากเรายังไม่ได้ข้อสรุปจากอนุกรรมาธิการแต่ผมขอสรุปเลยว่าณสถานการณ์ตอนนี้นี่คือปลาเถื่อน ดูซิว่าระหว่างหมูเถื่อนกับปลาเถื่อนอันไหนมันรุนแรงกว่ากัน และครั้งนี้นักวิชาการหลายสำนักยืนยันแล้วว่าการระบาดของปลาสายพันธุ์นี้ในแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดท่านประธาน แล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ แล้วเราจะปล่อยให้ระบบนิเวศที่ไม่สมบูรณ์ส่งต่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยรัฐบาลนี้เหรอ เราเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดจังหวัดที่ระบาดไปเนี่ยท่านนั่งฟังข่าวอย่างเดียวเหรอ วันนี้ไม่คิดจะทำอะไรกันเลยใช่ไหม ทุกเวทีมีปัญหาทั้งหมดกลไกสภากำลังอนุกรรมาธิการผมทำเต็มที่แล้วมันไปได้แค่นี้ก็เลยมาเสนอในสภาผู้แทนราษฎร ให้ทุกฝ่ายได้เห็น ให้ทุกฝ่ายได้ร่วมกันแก้ไข นี่คือหนทางเท่าที่เราทำได้ มาเรื่องต่อไปที่อยากให้จับตาระหว่างหมูเถื่อนกับปลาเถื่อนอันไหนจะเดือดกว่ากันต่อมา มีคนพูด บอกว่าต้องตามหาความจริงให้ได้พูดอย่างเท่เลยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน บอกว่าต้องตามล่าหาความจริงให้ได้ต้องหาต้นตอให้ได้ท่านรัฐมนตรีก็รับลูกทันทีบอกว่าตั้งคณะกรรมการต้องสืบหาข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวัน ผมทราบข้อมูลว่ายกหูโทรตั้งกันเมื่อตอนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ผ่านมา ถ้านับจากวินาที สิบเจ็ดนาฬิกาของศุกร์ที่แล้ว วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงจะครบเจ็ดวันเหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงผมอยากถามว่าหน่วยงานฝ่ายรัฐบาลหน่วยงานที่กำลังบริหารประเทศอยู่ท่านมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนว่าใครคือต้นตอสาเหตุกันแน่ นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ ไอ้เรื่องจับปลาไอ้เรื่องปล่อยปลาไอ้เรื่องต่างๆเนี่ยเขารู้มาแล้ว ไอ้เรื่องทำเมนูอาหารเรื่องอะไรต่างๆเขารับทราบหมดแล้วแต่วันนี้เขาสงสัยว่าใครมาทำลายอนาคตของลูกหลานเขา นี่คือความต้องการและคณะทำงานเจ็ดวันผมรอดูครับวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เรื่องต่อมา อีกเรื่องหนึ่งพูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้ เรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาวันนี้มีมาตรการต่างๆเยอะแยะไปหมด วันก่อนคุยกับทางท่านทิบดีกรมประมงบอกว่ามีการของงบประมาณรอไว้แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านแต่ไม่รู้ว่าจะได้รับการอนุมัติหรือเปล่า วันก่อนไปประชุมร่วมกับทางท่านรัฐมนตรี ท่านบอกว่ามีการขออนุมัติวงเงินจากการยางแห่งประเทศไทยอีกห้าสิบล้านบาท ผมก็บอกว่า ไอ้งบประมาณเนี่ย ห้าสิบล้านเนี่ยถ้าท่านลองหารดูกิโลกรัมละยี่สิบบาทเพราะท่านรับซื้อสิบห้ามีค่าบริหารจัดการอะไรของท่านอีกห้าบาทรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยท่านรับซื้อได้ สองจุดห้า ล้านกิโล สองจุดห้า ล้านกิโล วันนี้ สมุทรสาครจังหวัดเดียว วันเดียวระยะเวลาเดียวปาไปเป็นแสนกิโลแล้วครับจนถึงวันนี้เนี่ยห้าแสนกิโล ห้าแสนกิโลคืออะไรครับถ้าจับมาเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าสมุทรสาครจังหวัดเดียวสองล้านห้าแสนกิโลเป็นไปได้ นั่นหมายความว่าไงครับ มันระบาดอยู่ สิบหก สิบเจ็ด จังหวัดนี่แค่จังหวัดเดียวยังไม่พอเลย และที่ผมจะบอกอีกก็คือว่า งบประมาณงบกลางที่อยากจะนำเสนอต่อรัฐบาลว่าต้องรีบอนุมัติลงมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ในการเยียวยาช่วยเหลือ วันนี้ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะสามารถประกาศเป็นเขตภัยพิบัติได้หรือไม่ได้ยินแต่หน้าข่าวว่ากรมประมงได้สอบถามกรมบัญชีกลางไปแล้วแต่ผ่านไปเดือนครึ่งระยะเวลาที่รอหนังสือเนี่ยท่านประธานรู้หรือไม่ว่ามันระบาดไปกี่ตัวแล้ว มันระบาดไปกี่ล้านตันแล้ว เพราะฉะนั้นทุกวินาทีวันนี้มีความหมายและผมจะเรียบเรียงให้ท่านประธานฟังว่าและวินาทีต่อจากนี้ไปทำไมมันถึงรอไม่ได้ ถ้าเกิดไม่เร่งอนุมัติงบประมาณมาช่วยเหลือเกษตรกรมาเยียวยาเกษตรกรอย่างที่ท่านสสณัฐพงศ์ว่า ผมคิดว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยเพียงอย่างเดียวจะยกระดับเป็นปัญหาระดับภูมิภาค ท่านประธานครับ มาตรการต่างๆวันนี้ ที่ผมบอกในหลายเวทีคือ ชัดเจนถูกต้องแต่ผิดเวลาควรเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วถ้าสิบปีที่แล้วเกิดวันนี้ไม่ต้องมาพูดกัน แต่สิ่งที่วันนี้มันต้องพูดและต้องเร่งด่วนต้องภายในวันนี้ให้ได้ เพราะหนึ่งในสิบเจ็ดจังหวัด ที่ท่านสสฟินได้อภิปรายไปแล้วเนี่ย มันมีจังหวัดตราด ของท่านสสศักดินัยนุ่มหนู นั่งอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันผ่านตมนิดเดียวมันออกกัมพูชาท่านประธาน ถ้ามันผ่านจังหวัดตราดไปอีกจังหวัดเดียวมันออกกัมพูชาแล้ววันนี้ใน ดี เอ็น เอ Bank ของกรมประมงเรามี ดี เอ็น เอ ชัดเจน ว่าปลาพวกนี้ เข้าไทยเนี่ย ประเทศไทยไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเอาเข้ามาแต่ออกจากไทยไปเนี่ย เขารู้แน่นอนเพราะ ดี เอ็น เอ มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ Bank และใต้สุด โกเทมาพูดเมื่อสักครู่เนี่ยลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยมันเลยไปแล้ว เลยไปสงขลาแล้วถ้าเลยสงขลาไปออกอะไรอีกมาเลเซีย สิงคโปร์ ทำยังไงครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันรอไม่ได้ ท่านต้องดำเนินการเลย ดำเนินการเลยในที่นี้คือวินาทีนี้ท่านต้องดำเนินการเลยอย่างน้อยๆเอาจากชายขอบก่อนไล่เข้ามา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  มาตรการศูนย์กลางข้อมูล ท่านสสเมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วทำหรือยัง ศูนย์กลางข้อมูลที่จะให้ข้อมูลวันนี้ บางที่เข้าใจผิดบอกไปทางหนึ่งอีกที่หนึ่งบอกไปทางหนึ่งท่านอธิบดีคนเดียวท่านไม่ไหว ไปออกรายการนู้นรายการนี้ท่านไล่ตอบไม่ไหวหรอกครับ ท่านต้องมีศูนย์กลางข้อมูลเมื่อมีข่าวออกมาไอ้นี่ใช่ ไอ้นี่ไม่ใช่ มันต้องดำเนินการเลย และอีกส่วนหนึ่ง ที่ผมอยากจะ บอกก็คือวันก่อนผมนำเสนอท่านรัฐมนตรีไปแล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเดี๋ยวระหว่างกระบวนการว่าท่านรัฐมนตรีจะดำเนินการอย่างไรเรื่องของการประกาศเขต ในสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย ท่านประกาศเลยยกตัวอย่างเลย ว่า จังหวัดนี้ ชกยักษ์ชักธงแดง ชักธงแดงคืออนุญาตอนุโลมอุปกรณ์การจับปลาทุกชนิด อาจจะผิดกฎหมายบ้างอาจจะอะไรบ้างแต่ประกาศของกรมประกาศของกระทรวงสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรืออวนลุนหรืออวนลากหรืออะไรต่างๆเพราะ มันระบาดไปเป็นวงกว้างแล้วในน้ำ ไม่มีปลาสายพันธุ์อื่นแล้วอันนี้ ท่านชักธงแดงเลย จับปลาขนาดใหญ่ให้หมด และแต่ละจังหวัดมันเสร็จไม่เท่ากันหรอกมันเสร็จไม่พร้อมกันหรอกความมากน้อยมันแตกต่างกันออกไป เมื่อแต่ละจังหวัดเขาไปดูแล้ว ว่าจับปลาโดยการอนุมัติอนุโลมให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบพิเศษนั้นน่ะ เรียบร้อยดีจับได้เยอะท่านชักธงเหลือง ปล่อยปลาสายพันธุ์นักล่าไปกินลูกๆวันนี้ทิศทางการปล่อยไม่ชัดเจนทิศทางการจับไม่ชัดเจน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเขตไหนจับเขตไหนปล่อยก็ไปจับไอ้ตัวที่ปล่อยเมื่อวานน่ะ มันวุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีชัดเจนแบบนี้คณะทำงานแต่ละจังหวัดท่านชักธงได้เลยว่าสถานการณ์ของท่านเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ไหนไม่อย่างนั้นเรืออวนลุนอวนลากไปลุนเอปลากระพงที่ท่านปล่อยหมดอ่ะถ้าเกิดไม่มีทิศทางชัดเจนต่อไป ถ้าเกิดจับเรียบร้อยลดธงแดงขึ้นไอ้ลดธงแดงลงชักธงเหลืองขึ้นท่านต่อไปท่านชักธงเขียว ชักธงเขียวคืออะไรเฝ้าระวังยังมีเจ้าหน้าที่อยู่ยังคอยมีการเฝ้าระวังอยู่ดูว่ามันมีการแพร่ระบาดเพิ่มเติมไหมดูว่าไอ้ที่มันเป็นลูกเล็กเหล็กแดงอะไรต่างๆมันโตขึ้นมาหรือเปล่าแล้วก็ไปทบทวนดูว่าถ้ามันระบาดอีกครั้งกลับไปชักธงแดงอีกรอบ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ชักธงอะไรเลยรัฐบาลท่านชักธงขาวได้เลย ยอมแพ้ยุบสภาไป นี่คือสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ และผมบอกเลยว่าท่านช้าแม้แต่วินาทีเดียวไม่ได้ เกษตรกรวันนี้ตายรายวันการเยียวยาช่วยเหลือท่านต้องเร่งอนุมัติท่านต้องเร่งดำเนินการ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประกาศเขตภัยพิบัติแล้วเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรก่อน วันนี้ มีเสียงเกษตรกร คุยกับผมบอกท่านสส อนุกรรมาธิการท่านเนี่ย ทำไปนานมากแล้ว มีข้อมูลอะไรต่างๆเปิดเผยต่อสังคมจนมันชัดเจนมากแล้ว แต่ดูไปดูมาดูวัตถุพยานอะไรต่างๆแล้วเนี่ย แกก็บอกว่าสรุปมันเป็นการ หลุดเล็ดลอด หรือเป็นการตั้งใจที่จะนำมาปล่อยกันแน่เพราะวันนี้เกษตรกรตายหมด ปลาต่างๆที่นำเข้ามาภาคใต้ปลากระพงต้องนำเข้าจากมาเลเซียท่านดูข้อมูลได้ ปลากระพงวันนี้ไปเขตท่านสสอนุภาพที่สมุทรสงครามบ่อปลากระพงแท้ๆเนี่ยที่บอกว่าเป็นปลานักล่าปลาหมอคางดำเนี่ยบ่อเลี้ยงปลากระพงพบปลาหมอคางดำแล้ว นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อบ่อชาวบ้านเกิดวิกฤตเมื่อเกษตรกร พบปัญหาหาทางออกไม่ได้ สิ่งเดียวที่จะสามารถดำเนินการได้ก็คือภาคเอกชน ที่เขานำเข้ามาบ้างละที่เขาเลี้ยงด้วยความปลอดภัยบ้างละที่เขามีสรรพกำลังในการดำเนินการที่จะสามารถจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของเขาได้บ้างละ นี่คือข้อกังวลสงสัยและความเจ็บแค้นในหัวใจเกษตรกรทั้งประเทศ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ครับ เราปล่อยไว้ไม่ได้นี่คือข้อเสนอของพวกผมที่จะต้องลุกขึ้นอภิปราย และ เรามีรายงานชิ้นสำคัญที่ต้องเปิดต่อเพื่อนสภาเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งห้าร้อยคนในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้คือรายงานการตรวจค้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สสบุญเลิศจะลุกขึ้นพูดต่อไปนี้ที่สสสุรสิทธิ์จะลุกขึ้นพูดต่อไปนี้นี่คือรายงานชิ้นสำคัญที่จะเปิดให้สภาผู้แทนราษฎรได้รับรู้ ว่าความจริงที่ไปที่มามันเป็นอย่างไรข้อมูลมันไปถึงไหนและณวันนี้ สุดทางของฝ่ายนิติบัญญัติที่พึงกระทำได้แล้วขอส่งต่อให้ฝ่ายบริหารที่มีสรรพกำลังมีอำนาจมีงบประมาณจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมขอฝากไว้ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ